มาครับคันต่อไปครับ ฟูโซ่ครับ
ซ้าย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 
โอ้โห
ซ้ายหมดเลย
เบรกเบรก นี่อยู่ดัมแมนแบบวิ่งวิ่งอ้อมรถ
ปกติมันต้องเอามุมขวาคนยืนแมนอ่ะ
ถ้า ถ้าอยู่บ้านนะตาอยู่บ้านนะจะเป็นเท่าแก่นี่มึงเห็นโปรตีนกูไหมนี่เหยียบเลยเหยียบ เหยียบ กล้วยกล้วยกล้วย อะไรตรงนี้
ซ้าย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 อีกซ้ายอีก ซ้ายอีกซ้ายอีก ซ้ายหมดเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายหมดซ้ายหมด
โอ้โหแจ้ว ว้าว ว่าไง
ไปเบรกเลยไปเบรกเลย
ไปเบรกไปเบรก
ไปเบรกไปเบรก
ของประเทศอย่างนั้น
แมน
นี่แหละมันจะเห็นเหมือน
แมน ก็เจาะไปครับเองไงวะ
เออพวกครับอ่ะ
ผู้ใด
พวก
ลูกน้องกันนะ
เออมามามานั่งกันหรอ
บักน้อยๆหรือว่าอีกคนหนึ่ง
อีกผู้หนึ่ง
โอ้โห เขาแบบจัดจานเนี่ยอะไรใช่ไหมเออพี่เอี่ยวช่างแต่งปั๊มคนไหนแต่ง
พวกครับบอลรถ
พี่เอี่ยวนำเสนอหน่อย ฮะ ฮะ
ไม่พอเลย
ไม่พอมันต้องเกตพี่ต้องเกตเสย
อ้วนเบิกด้วยนะ
มามาเสียเอกเสียเอก
ไปไม่เป็นหรอก
ไปดอก
เทอัดกองเลยเทอัดกองเลย ไถออกมาทางเลยไม่ได้หรอก
พูดไปหอดพูดละไปหอดร่างพูดละส่วนที่มาสุขันไหมว่าว่าว่าเครื่องอยู่ไหม
นี่
ไปไม่เป็นครับ
ดูรถสารคามดูรถสารคามเลย
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงก็หักขวา ไปหักขวามาเลยหักขวาหมด
มาพี่มาพี่มาพี่ โอ้โห เสกครับเสก ทีมงานมาจากสารคาม ว้าย
ไม่ต้องไหลแรงพ่อพ่อไม่ต้องไหลแรง เบาๆเออนั่นแหละ ไป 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 เออนั่นแหละ ไปไปเลย วางวาง
โมได้ปะ
นี่งั้นพากันไว้ดิ
พี่ดูคันต่อไปจัดจ้าน ร้อยสิบห้าเนี่ยเทอร์โบ นี่เจ้าของรถมัน
ขาสาว
เอ้ยขาซ่าก่อนแล้วก็ร้อยสิบห้า ขาซ่านู่นนู่นนู่นให้แกเข้าตรงมุมนั้นเลย แกเข้ามุมเลย
วัดวัดวัด
ขาพอดีเลยเหยียบแห้งแห้ง
บอกให้ซ้ายนี่เด้อ ไปไปคนเดียวลูก เอาเอา
เบิ่งขนาดไว้เลยเบิ่งขนาดไว้เลย
ไปอีกซ้ายอีก ออกเลยออก โอ้
จ้า สามชาสามชา
สามชาติหน่อยสามชาติ ไป ไป ออกลง เดี๋ยวนะ
พี่เขาบอกยกขาตั้งนานพี่บอกไปไปอยู่นั่นแหละ
ขอแบบอัดกองเลยร้อยสิมาจัดแบบอัดกองโหดๆไปเลยเจ้าของรถมันไม่ว่าหรอกมันบอกขอแบบโหดๆไปเลยมันบอก
ตำรวจมาติดตั้งอ่ะ
ต่อไปเป็นร้อยสิบห้าสแก๊ก ทีมงานสารคามมาสี่คันครับ
ว่า เลยกี่คันวะ
เยอะเยอะ
เลยกี่คัน ออกไปกี่คันแล้วจะได้นับไหม
เพื่อนนี่พ่อเกินอยู่นี่เนาะ
ท่านเดี๋ยวพ่อคืนซ้ำ
เอาก่อนไปประมาณสิบไป
ไม่ถึงหรอ
สอง
นี่ทำไงวะรถไถมันไม่มีหางมันดันไม่
เราเกียดไอ้นี่ไม่ได้เลยพี่เกียดให้มันเสยเป็นทางขึ้นไป
ผมไม่ได้มึงเกตป่ะ
ขับไม่เป็น รถเพื่อนเจ้าไม่กล้าขับหรอก ถ้ารถตัวเองมันได้ โหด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 อย่ามาปู้เลยไหม นี่ครับ ดูหน้ามัน นี่รถมันได้ดูสติ๊กเกอร์ข้างหลังมัน
ตรงตรงตรง อัดกองเลยอัดกองเลย อัดเลย เอ๊ะเอ๊ะ
เอ็กเอ็กเอ็ก
เลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
บอกเรื่องของคุณดิ
ทำไม ทำไม
ว่าเดี๋ยวไปเที่ยวมี
ประกาศมา
ฮะ
ประกาศมา ประกาศมา ให้เขาประกาศบอกอ่ะ
ว่าเหลืออยู่สองคันเขากำลังจะออกตอนนี้
เขาว่ามักแล้วเลยใช่ไหมเขามักไม่กล้าแล้ว
ไม่กล้า
แป๊วแป๊วแป๊ว
เดี๋ยวก็อีกพ่อเกิดนี้ผ่าน
โอ้มันในหอดดอก ไส้บักหลายด้วยนี่
บันบันวันนี้รถเป้าเข้าไปใส่หมดไปเนี่ย
รถเป้าอยู่ข้างหลัง
อู้ดไปจอดที่หมองพาประธานมึงไกล
ขับรถเดินเข้าไป
แม่นครับ
ให้ไปรับกัน
เออรถพยาบาล ไอ้โบกแล้วเขามุมนั้นนั่นน่ะ
บันนี้ไซส์เขาเสียไปใส่หมดบันนี้
นั่นแหละครับเขาช่องนั่นแหละ
จังยี่หมด
เทปเอทีเลยเหรอ
เที่ยวพี่พี่ละ พี่ละอาทำมุนี่ละไป
แมน ใส่ว่าเหลียใส่พอดีเลยเหลียเลยล่ะ
ยะใช่
อัดฟังเลยอัดฟังเลย
หินเด็กคุยหิน
<laughs> มีมีสามรถ ว่าสามรถปุ๊บ
สอง
สองสามรถเนี่ยโอ้มันราคาสูงเนาะเห็นนั่งนี่เนาะมันไม่ใช่ทางบุรีรัมย์เนาะ
นั่นดิมัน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 ไกลทางไกลที่ทางยังบอกว่านะบอกว่า
บุรีรัมย์คือสองพันมันแบะจนหลังแอนเลย โอเคครับคลิปนี้เราจบไปเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ